ไม้ไผ่เป็นวัสดุที่มีความพิเศษ มีความหลากหลายในการนำไปใช้งาน ตั้งแต่วัสดุก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ งานศิลปะ รวมไปถึงงานจักสาน ไม้ไผ่มีความสำคัญมากในประเทศไทยด้วยหลายเหตุผล เช่น ทางทรัพยากรธรรมชาติ ทางเศรษฐกิจ และทางศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งทางศิลปะวัฒนธรรมนี้เองไม้ไผ่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของประเทศไทย และที่พบเห็นกันเป็นประจำ จะเป็นผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของอุตสาหกรรมท้องถิ่นในหลายพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ยังมีปัญหาหลายประการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ที่ทำให้เกิดความยากลำบาก และค่าใช้จ่ายที่สูง หนึ่งในปัญหาสำคัญคือการขาดเครื่องมือช่วยเหลือ ที่คอยสนับสนุนทำให้การผลิตนั้นได้มาตรฐาน เป็นที่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และหนึ่งในชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร คือกลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้โครงการ การจัดการความรู้ นวัตกรรม เครื่องจักสานไม้ไผ่แบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมอาชีพ และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจชุมชนฐานราก โดยผ่านการขับเคลื่อนจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมที่นำไปสนับสนุนให้กับกลุ่มอาชีพประกอบไปด้วย เครื่องผ่าไม้ไผ่ เครื่องผ่าไม้ไผ่เป็นระบบแบบรางเลื่อน ขับด้วยมอเตอร์ขนาด ห้า แรงม้า ชุดนี้จะประกอบไปด้วยใบมีดแบบสามารถถอดเปลี่ยนได้จำนวน ห้า ใบ เพื่อทำให้ไม้ไผ่สามารถแบ่งออกมาได้ตามขนาดที่ต้องการ ทำให้ช่วยลดระยะเวลาในการผ่าไม้ไผ่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและลดต้นทุนได้เป็นอย่างมาก ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้รวดเร็วและทันต่อความต้องการของลูกค้า เครื่องเลาะข้อไม้ไผ่ เมื่อไม้ไผ่ที่ถูกผ่าออกมา มักจะพบว่าจะยังมีข้อหรือตาของไม้ไผ่ติดค้างอยู่ ซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว เครื่องนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้ โดยตัวเครื่องจะมีมอเตอร์ขนาด หนึ่ง แรงม้า พร้อมชุดเกียร์ เพื่อทำการทดรอบ มีชุดลำเลียงเนื้อไม้ ชุดกันสะบัด และชุดใบมีด เมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้ว ไม้ไผ่จะเรียบ และพร้อมนำไปใช้งานต่อไป เครื่องจักรตอก เครื่องนี้จะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนจากไม้ไผ่ที่ผ่านกระบวนการผ่าและเลาะข้อมาแล้ว มาผ่านเครื่องนี้เพื่อให้ไม้ไผ่ออกมาเป็นแผ่นหรือตอกด้วยขนาดที่บาง โดยสามารถกำหนดความหนาหรือความบางได้ด้วยใบมีด และผ่านชุดเลียดไม้ไผ่ เพื่อให้ตอกนั้นมีความเรียบ และพร้อมที่จะนำไปจักสาน และทีมวิจัยยังได้ให้การสนับสนุนโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดความชื้นของผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่ และยังสนับสนุนเครื่องขึ้นรูปภาชนะจากเศษวัสดุประเภทกาบหมาก โดยมุ่งเน้นที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับชุมชนในอนาคต กลุ่มอาชีพเครื่องจักสานไม้ไผ่บ้านวังร่อง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้รับเครื่องมือสนับสนุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ไม่เพียงแค่ช่วยให้สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้มากขึ้นแล้ว แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรม และชุมชนได้อีกด้วย ซึ่งอาจเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความยั่งยืนในอนาคตของชุมชน และมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นผลที่มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อกลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่บ้านวังร่อง ต้องขอขอบคุณ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และกลุ่มอาชีพเครื่องจักสานไม้ไผ่ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์